ค่ะแล้วตอนนี้นะคะแพทก็พาทุกคนมาอยู่ที่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะเป็นที่ตั้งของโครงการที่ดินแบ่งขายของโครงการชัยพงษ์แลนด์ของเรานั่นเองค่ะโครงการนี้นะคะโครงการแบ่งขายที่ดินเริ่มต้นที่ 362.5 ตารางวาค่ะราคาไม่แพงราคาเป็นกันเองด้วยนะคะเดี๋ยวแพทจะมาบอกตอนท้ายคลิปว่าราคาเท่าไหร่สนใจยังไงก็เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะว่าข้างในสวยแล้วก็น่าอยู่บรรยากาศดีมากๆเลยล่ะค่ะค่ะแล้วตอนนี้นะคะแพทก็มายืนกันอยู่ที่ในแปลงที่ดินแล้วนะคะที่ดินแปลงนี้รายละเอียดเป็นยังไงนะคะหน้ากว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่หรือมีรายละเอียดยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้นะคะแพทจะให้คุณวัชราค่ะคุณวัชรานะคะเป็นเซลล์ขายนะคะของโครงการชัยพงษ์แลนด์นะคะ คุณวัชราคะที่ดินแปลงนี้ค่ะ
ครับ
กว้างลึกเท่าไหร่บอกนิดนึงค่ะ
ที่ดินแปลงนี้นะครับก็หน้ากว้างประมาณ19เมตรกว่าๆเกือบ20เมตรความลึกนี่ก็ประมาณ75เมตรนะครับ
อ๋อกว้างถือว่าเป็นที่ดินที่กว้างนะคะแล้วก็รูปแปลงสวยนะคะเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะแล้วก็ด้านหลังค่ะด้านหลังของเราสังเกตว่าจะ รู้สึกว่าขุดบ่อให้ด้วยใช่ไหมคะคุณวัชรา
ขุดบ่อให้ด้วยนะครับ
โอเคสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินโครงการของเรานะคะแล้วก็จะได้เจอกับเซลล์สุดหล่อของเราคนนี้ด้วยนะคะคุณวัชราเดี๋ยวฝากเบอร์โทรให้
ครับ
ลูกค้านิดนึงค่ะ
อย่าลืมติดต่อนะครับเบอร์ 083-879-4594 นะครับทวนอีกทีเนี่ยฮะ 083-879-4594 วัชรานะครับ
โอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถโทรติดต่อคุณวัชราได้เลยนัดขอเข้าชมได้ทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันเลยครับ
ทุกวันเลยค่ะยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับการเดินทางมาโครงการที่ดินแบ่งขายชัยพงษ์แลนด์ของเรานะคะสะดวกสบายค่ะสามารถใช้ได้2เส้นทางนะคะ1ค่ะเส้นทาง346ค่ะปทุมบางเลนนะคะแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งนะคะ340ค่ะ บางบัวทองสุพรรณบุรีนะคะจุดสังเกตง่ายๆค่ะถ้ามาทางเส้น346นะคะให้เข้ามาทางซุ้มวัดสโมสรค่ะหรือถ้าใครคิดว่ามันยากจังเลยมาไม่ถูกจะเข้ามายังไงดีสามารถติดต่อโทรสอบถามกับเซลล์ของเราได้เลยนะคะซึ่งก็คือคุณวัชรานะคะเดี๋ยวแพทจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้อีกรอบนึงด้านล่างนะคะหรือจะเป็นเบอร์โทรอื่นๆแพทก็จะขึ้นไว้ให้เช่นกันค่ะสามารถเข้ามาชมที่ดินได้ทุกวันสอบถามได้ทุกอย่างที่อยากรู้เลยค่ะ สาธารณูปโภคครบครันเหมือนเดิมแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำประปานะคะเราก็มีให้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญค่ะถนนผ่านหน้าแปลงนะคะเป็นถนนสาธารณประโยชน์ค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดปัญหาตามมาทีหลังเรื่องของการใช้ถนน ส่วนบุคคลหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าไม่มีแน่นอนค่ะชัยพงษ์แลนด์ของเรารับประกันค่ะและในเรื่องความสะดวกสบายนะคะใกล้กับตลาดค่ะตลาดสดใกล้กับโรงพยาบาลค่ะใกล้กับ สถานที่ราชการนะคะ แล้วก็ใกล้กับร้านสะดวกซื้ออยู่ในแหล่งชุมชน ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวแน่นอนค่ะ ยังไงก็มาชมที่ดินของเรากันเยอะๆนะคะ แวะมาเยี่ยมแวะมาชมกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ